จังหวัดสระแก้ว สกัดแก๊งโจรกรรมรถข้ามชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตรีอมฤต บุญสุยา ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาได้สั่งการให้พันเอกปิยเนตร ภัทรศาสตร์สวัสตวงศ์ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จัดกำลังพลกองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งร่วมกับชุดเคลื่อนที่เร็วของหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งออกทำการลาดตระเวนป้องกันสกัดกั้นการลักลอบเข้าออกเมืองโดยผิดกฎหมายและการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าออกประเทศตามช่องทางธรรมชาติริมชายแดนด่านตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ล่อแหลมอย่างเข้มงวด โดยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการร่วมได้ตรวจพบบุคคลต้องสงสัยสองคนคาดว่าเป็นชาวกัมพูชาเดินเท้ามาตามเส้นทางธรรมชาติคล้ายสำรวจเส้นทางจากบ้านป่าไร่ใหม่มุ่งหน้ามายังถนนสีเพนซึ่งเป็นถนนเลียบแนวชายแดนระหว่างจุดตรวจที่ศูนย์สี่ถึงจุดตรวจที่ศูนย์ห้าบ้านป่าไร่ใหม่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วห่างจากถนนสีเพนประมาณสามร้อยเมตรจากนั้นชายทั้งสองคนได้หยุดคอยคล้ายรอพักพวกเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังดักซุ่มไว้ ต่อมาได้มีกลุ่มบุคคลซึ่งคาดว่าเป็นกลุ่มกองทัพมดชาวเขมรจำนวนสิบเก้าคนเข็นรถจักรยานยนต์คนละคันจำนวนสิบเก้าคันออกมาจากท้ายหมู่บ้านป่าไร่ใหม่มาสมทบกับชายชาวเขมรทั้งสองคนแล้วช่วยกันเข็นรถจักรยานยนต์ทั้งสิบเก้าคันมุ่งหน้าจะข้ามเขตแดนบริเวณช่องทางธรรมชาติออกไปฝั่งประเทศกัมพูชาเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าปิดล้อมแต่กลุ่มกองทัพมดชาวเขมรไหวตัวทันต่างทิ้งรถจักรยานยนต์และแตกฮือวิ่งหลบหนีไปคนละทิศละทางท่ามกลางป่าละเมาะและความมืด และสามารถหลบหนีออกไปฝั่งกัมพูชา จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าจำนวนสิบเจ็ดคันและรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอีกสองคันจอดล้มอยู่บริเวณถนนลูกรังกลางไร่อ้อยของชาวบ้านพื้นที่บ้านไร่ใหม่ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วจึงร่วมกันตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งสิบเก้าคันมาทำการตรวจสอบที่กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์หนึ่งชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสกูปปี้จำนวนสิบหกคันรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไอจำนวนหนึ่งคันรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่นเอร็อกจำนวนหนึ่งคันและรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารุ่น เอ็ม สลัด หนึ่งคันซึ่งจากการตรวจค้นภายในรถพบบางคันมีเอกสารระบุชื่อผู้ครอบครองรถจากหลายจังหวัดทั้งกรุงเทพมหานครนครสวรรค์นครราชสีมาขอนแก่นสุพรรณบุรีสมุทรปราการกระบี่นนทบุรีราชบุรีสระบุรีร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และจังหวัดสระแก้วส่วนบางคันก็ไม่มีเอกสารใดๆจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำรถจักรยานยนต์ทั้งสิบเก้าคันไปเก็บรักษาไว้ที่ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจสอบที่มาที่ไปของรถจักรยานยนต์ทั้งสิบเก้าคันก่อนจะทำการเรียกตัวผู้มีชื่อครอบครองรถมาทำการสอบสวน หากเป็นรถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมมาก็จะส่งคืนเจ้าของหากมีส่วนรู้เห็นกับการกระทำความผิดในครั้งนี้ก็จะส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองลึกดำเนินคดีตามกฎหมายนอกจากนี้แล้วชุดควบคุมกรมทหารพรานที่สิบสองได้ประสานความร่วมมือไปยังกองพันตำรวจตระเวนชายแดนที่เก้าหนึ่งหนึ่งของกัมพูชาให้ช่วยติดตามจับกุมกลุ่มกองทัพมดชาวเขมรที่ลักลอบขนรถจักรยานยนต์จากฝั่งไทยเพื่อสาวให้ถึงขบวนการค้ารถจักรยานยนต์ข้ามชาติในกัมพูชาต่อไป นิวส์ยี่สิบสี่ ยุทธนาพึ่งน้อยภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน